โอ้ จะเป็น ดิ่งสวัสดี ครับสวัสดีปุยเตยพี่ป้าอะ โครงการหลวงแม่อะไรนะแม่เฮีย
วันนี้จะมาทำอะไรกันครับ
มาซื้อผักไปกินที่บ้าน กันอยากกินสตรอเบอรี่ อยากกินฝรั่งกินองุ่น
มะเขือเทศเหรอ
อยากกินทุกอย่างมะเขือเทศพีช รู้ไหมนะว่า ถ้าไม่ชอบคลิปผมกดไลค์ให้รัวๆเนี่ยฮะถ้าชอบคลิปผมก็ กดไลค์ให้รัวๆเหมือนกันนะ กด subscribe ด้วยนะ แล้วกดกระดิ่งแกรกแกรกแกรกเพื่อแจ้งเตือนล่วงหน้าด้วยครับว่าคลิปใหม่มา เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปซื้อผักมากินที่บ้าน โอเคไปกัน
ใส่แมสก่อน
เฮ้ยเม็ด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  อันนี้คือ พริกกลายพันธุ์เหรอ พริกกลายพันธุ์แล้วเอามาขายเหรอ
อ่านดูสิ
เนี่ย
วางเบาๆนะครับไป
อันเบอร์เรอร์ เท่ามือผมเลย
ยื่นให้เพื่อนดู
เท่ามือผมเลย นี่อะไร เบบี้ห้องเก๋เหรอ
อืมเบบี้ฮ่องเต้
แต่ว่าร้านเหรอ อันนี้อะไรอ่ะ ส้ม
อ่านดู
มาแล้ว นี่ไงมาละ หลอดเล็ก ครับก็หนักไปแล้ว เนี่ย ดอยคำ สตรอเบอรี่อบแห้ง ก็เอา หมดอายุแล้วเหรอ
อย่างครับนี่ไง
ยัง
ก่อนบริโภคก่อนวันที่ยี่สิบสองเดือนสิบเอ็ดนะ
ยี่สิบสองวันนี้วันที่เท่าไหร่
ได้อยู่อ่ะ
วันนี้วันที่เท่าไหร่
วันนี้วันที่สิบสาม เดือนอันนี้อยู่เดือนห้าอยู่ อันนี้เดือนสิบเอ็ดต้น
เย้รอดตัว ผักกาดขาวปลีนะครับ เอ่อ สองหัวนะครับ โอเค
เก็บใส่ถุงเลย
เท่าไหร่ครับ ราคาสามสิบบาท มีดอกไม้ขายด้วยนะครับเนี่ย เนี่ย ดอกไม้
โอเค
อ่ะ ก็เป็นเป็นนะ นี่นะแตงกวา
เท่าไหร่ครับ
แตงกวาญี่ปุ่น ยี่สิบบาท
อ่าใส่ถุงเลย
เอามาอ่ะ
ผมไปที่ผมไปซื้อผักที่โครงการหลวงได้ผักมาเยอะเลยผมกินผมแอบกินมะเขือเทศไปสี่ห้าลูกแล้วก็แตงกวาหนึ่งฝัก แตงกวาญี่ปุ่นเหรอ โอเค
ใช่ครับ
หนึ่งอะไรนะ หนึ่งผัด หนึ่งฝัก
หนึ่งชิ้นก็ได้
หนึ่งชิ้นหนึ่งชิ้น I want just the beating
ตอนนี้เราจะกินกับอะไรครับ
ไปกินกับผักทั้งหมดในนี่มะเขือเทศของโปรดแตงกวาของโปรดแค่เนี้ยของโปรด
จะกินกับหมูย่างใช่ไหมครับ
กินกับหมูย่างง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 าง I want just the waiting. I want to หั่นส้มด้วยสิถึงมันจะคู จัดจานให้สวยงามครับ อีกชิ้นหนึ่งก็พอแล้วเนาะ หิวกินมะเขือเทศไปก่อนเลย โอ้โอ้โอ้โอเค เสร็จแล้ว โอเค เพื่อนเพื่อนนะมาชิมกันว่าอาหารของผมจะอร่อยแค่ไหน เอ้ยอย่าลืมแนะนำเลยน้ำสับปะรดที่ผมซื้อมาจากโครงการหลวง ใช่ครับ อย่างแรกผมบับแตงกวาไปแล้วอันที่สองของมะเขือเทศก็แล้วกัน นะ นี่คือข้อหมูยาอาอาอางอางลือ ผมมามันให้ผมเอานั้นก่อน
เช็ดมือก่อนสิ อร่อยมากเลย
อิ่มมากๆเลยครับ อิ่มแล้วครับ ผักจากโครงการหลวง สดมากๆนะครับ สดนะไม่ใช่สด สดมากนะ อย่าลืมกินผักกันนะครับ เพื่อที่จะได้รับวิตามินซีเสริมร่างกาย ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาก่อน ครับ